ออกจากตัว อำเภอพัฒนานิคมมาประมาณ3 กิโลครับถ้าผู้ใดสิมาให้ปักหมุดมาว่าวัดหนองนา อยู่ข้างกันเลยครับ เมื่องานผมไปวนอยู่ในตัวอำเภอก็ 3-4 รอบครับก็ถามเขาเจ้ามาเหมือนกัน ไอ้ที่เพิ่นมาปักหมุดไอ้ที่ว่า อหย่างอะ เทศบาล อหย่างอะ เทศบาลอหย่างที่เพิ่นเขียนนะครับ มันบ่แม่นครับมันมาอีกเลยออกมาอีก สวัสดีครับสวัสดี162ท่านครับ โอ้มื้อนี้พ่อใหญ่เจ้าของเครื่องเสียงมาเลยพ่อใหญ่เอกเศร้า ผมก็บ่ฮู้เลยครับว่ามันไกลไสบ่ผมก็มาจากกรุงเทพคือกันผมไปวนอยู่ในโตอำเภอพัฒนานิคม3 รอบครับ ผมจังออกมา ถามมันออกมาเรื่อยๆครับ อยู่อำเภอพัฒนานิคมครับ ลพบุรี เดี๋ยวผมจะไปหาเอาโต๊ะไปตั้งไว้ หาหม่องนั่ง ไล่อยู่ครับพี่น้อง ไล่อยู่เด้อได้อยู่ ได้เพิ่นตั้งเวทีจักขับจักน้อยจัง สิเอาอันนั้นมา เอาเก้าอี้มานั่งเพิ่นมีเก้าอี้ให้อยู่ ไปย่างหาเบิ่งแนวกินพี่น้อง ขอบคุณครับ ห่างวัดพนานิคม ที่ไปเล่น ที่ผ่านมา
แล้วรถมาจอดข้างในเนี่ย
จอดใส่
ไม่ได้ข้างในเนี่ย
จอดได้ปะ
นี่ค่ะจอดข้าง
เดี๋ยวไปเอารถมาจอดนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับหัวใจสีส้ม ไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรพี่
น้องก็ดีค่ะ
ถ้าผู้ใดสิมาให้ปักหมุดเป็นน้องกระดีเด้อพี่น้องเด้อสิฮอดหม่องพอดีเลยถ้าไปเอาตามที่เพจมันปักอ่ะมันสิเข้าไปในโตอำเภอเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบางหันก็ไปวนอยู่ในโตอำเภออยู่3 รอบ
น้องก็ดีค่ะ
น้องกระดีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดสิมานี่ก็ปักมาน้องกระดีครับแล่นมาเลยติดถนนเลยครับ ออกจากตัว อำเภอพัฒนานิคมมาประมาณ5 กิโลครับพี่น้องบางหันนี่เพราะว่าผมกับปักมาตามที่เพจมันลงไว้ก็พาเขาไปในตัวอำเภอ ผมก็ถามหมู่เพิ่นออกมาเรื่อยๆถาม คนในพื้นที่ออกมามันก็แนะนำ มาผิดอะ น้องกระดี อยู่น้องกระดีเด้อครับเด้อ ตอนนี้พ่อเอออกจากโรงพยาบาลแล้วพี่น้องแล้วขับรถไปแล้ว
เฮ้ยเด็กก็ระวังนะเด็กลูกใครวะ
ของกินหลายพี่น้องบ่ต้องห่วง แต่ว่าห้องน้ำบ่คันได้เห็นอยู่ สิเป็น อยู่ในเขาบ่ได้พี่น้อง อยู่ในเขาครับ ขอบคุณครับสำหรับ mini heart ของกินหลายโพดครับแต่ว่าห้องน้ำนี่ผมยังบ่ทันได้เห็นอยู่ มีหนังบ่พี่น้องหนังกลางแปลง คิดฮอด สมัย30-40 ปีย้อนหลังนี้ พี่เอกที่ไหน อยู่อำเภอพัฒนานิคมแปม พี่เพิ่งมาถึงเหมือนกัน ถ้าจะปักมาปักมาหนองกระดี มันจะถึงพอดีเลย ถ้าไปเอาตามเพจลงอ่ะจะวิ่งเข้าไปในตัวอำเภอนู่นแหละ วนอยู่นู่นแหละ3-4 รอบแล้วเมื่อกี้นี่พี่มา มาเลยมาเลยพรุ่งนี้ก็หยุดงานแล้ว วันนี้หนูน่าจะ ไปบ้านเก่าบ้านเก่าพานทองผู้ใดลงวะ ใครมาใครมา